ส่งมาด้านหลังบ้านก็ได้
ก็ได้รับมารับคำคารวะการขอบคุณจากพวกเราทุกๆท่านเจ้าของโครงการนะครับและผู้รับเหมาทุกๆท่านนะครับในค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนพิเศษ ทีมงานที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยตัวผมสนับสนุนกิจการของเรานะครับทุกๆท่าน เราถือว่าทุกท่านคือคนพิเศษแล้วก็คือที่สนับสนุนเราอย่างต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งผมก็ได้รับปากนะครับว่าสิ่งสำคัญเราจะเคียงคู่กันไปด้วยกันนะครับจะมีอุปสรรคอย่างไรก็แล้วแต่เราจะไปด้วยกันนะครับซึ่งเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยได้ดีมากแต่พวกเรา จากทุกๆท่านนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราอยู่ในเป้าหมายนะครับ ก็ต้อง เคียงคู่กันไปนะครับแล้วก็สนับสนุนเรา
ด้วยนะครับ ซี เอส อาร์ ท่านเนี่ยช่วยเหลืองานจังหวัดมาตลอดนะครับผมขอความกรุณาอะไรนะครับ
ครับโดยให้กับสังคมด้วยนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ายินสำหรับใครที่อยากจะเก็บภาพเป็นที่ระลึกก็สามารถเก็บภาพไว้